สวัสดีจ้ะทุกคน เนื้อหมูโดยเฉพาะสันใน ไม่รู้จะผัดอะไรกินใช่ไหม นี่มาลองเมนูนี้ดู สันในผัดต้นหอมจ้า อันดับแรกเตรียมเนื้อสันใน สามร้อยกรัม หั่นเป็นชิ้นๆ จะบางหรือจะหนาก็แล้วแต่ใจเลยนะจ๊ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เตรียมหมักได้เลย ใส่เกลือลงไปหนึ่งหยิบมือ เหล้าจีน สองช้อนโต๊ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องหมักนานนะ หมักแค่ สามสิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วโอเค ตอนนี้เรามาเตรียมกระเทียมก่อนเลยจ้ะ ประมาณ ห้า กรัม ทุบให้แหลกแล้วก็สับให้ละเอียดเลย ตามมาด้วยต้นหอม ต้นหอมหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ เหมือนในที่ ในวิดีโอเลยนะ นี่ถ้ายาวไปก็หั่นสั้น ประมาณนี้แหละ ตอนนี้เรามาเตรียมเครื่องซอสกันก่อนเลยจ้า ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนชา ตามมาด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จ้ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ทำไมเราต้องเตรียมน้ำซอสก่อนเหรอ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราผัดเราทำมันจะง่ายจ้ะ แค่เทลงไปก็พอ ไม่งั้นเดี๋ยวจะวุ่นวาย หาเครื่องยาก ตอนนี้ สามสิบ นาทีผ่านไปแล้ว เตรียมน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเลย พอกระเทียมเริ่มหอมแล้ว เราก็ใส่หมูที่เราหั่นลงไปเลยจ้า นี่ผัดไปเลย ผัดให้สุกเลยนะพอหลังจากหมูของเราผัดสุกแล้ว เราก็เทน้ำซอสที่เราเตรียมลงไปได้เลย แค่นี้เองเห็นไหมง่ายๆ นี่แหละก็คือเหตุผลที่เราต้องเตรียมน้ำซอสก่อน เพราะว่ามันจะประหยัดเวลามาก หลังจากนั้นก็ผัดจนน้ำมันข้นอย่างนี้ก็โอเคแล้ว เทต้นหอมลงไปได้เลยจ้า แล้วก็ผัดอีกทีนึงก็เป็นอันเสร็จ เพราะว่าเราต้องการกลิ่นของต้นหอม ไม่จำเป็นต้องผัดนานเกินนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า เมนูนี้ราดข้าวนะ ขอบอกเลยว่าอร่อย แถมยังง่ายอีกต่างหาก ลองทำตามดูนะจ๊ะ